มั่นใจว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็น
ตอนนี้เก้าโมงสิบนาที
โอเคสบายสบาย
ต้องพร้อมบอกนะประชาชนจะถอยค่ะถอยออกนะคะหลบหลังไม่ได้นะคะ
คุณทิมพูดดังเลยนะครับ
ครับ
โอเคความมั่นใจ ความมั่นใจในวันนี้ค่ะ
ก็เนี่ย ได้รายงานหลายๆเรื่องนะครับก็คือที่ ไอ ที วี ไม่ได้เป็นอยู่แล้วนะครับไม่ได้ประกอบกิจการมาตั้งแต่ปี ห้าสิบนะครับแล้วก็สื่อมวลชนรายงานว่ารายได้ทั้งหมดก็มาจากดอกเบี้ยการลงทุนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้า เทียบกับ กฎที่ทำนะครับกับคำพิพากษาในอดีตก็มั่นใจว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นผู้แต่อย่างใดนะครับก็พร้อมที่จะตอบคำถามอย่างละเอียดทั้งในแง่มุมของตัวบริษัท ไอ ที วี เองนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว ก็ได้ทบทวนข้อเท็จจริงนะครับถึงแม้ว่ามันจะนานมาแล้วนะครับก็สิบหกปีทั้งคู่นะครับตอนนั้นพ่อเสียก็ ยี่สิบเก้า ตอนที่ ไอ ที วี ยุติการประกอบกิจการก็ปี ห้าสิบ ก็ผ่านมาสิบหกปีก็ได้ทบทวนข้อเท็จจริงนะครับอย่างหนักแน่นประมาณโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับไม่ต้องห่วง
สู้ค่ะพี่ทิม ความหวังประชาชนค่ะ
โอเค